สวัสดีครับ แล้วก็เข้ามาสู่ที่ EP ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ อะไหล่มอเตอร์ไซค์เบื้องต้นนะครับ item แรกเลยครับก็คือยางนอก นะครับ กับยางในที่เราจะเรียนคู่กันเลยนะครับ คราวนี้ผมก็อยากอธิบายให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนตอนปี 2533 เนี่ยผมเปิดร้านใหม่ มันจะมียางเบอร์ตรงครับที่อยู่ฟากซี นะครับจะเห็นที่เห็นเบอร์ไปเลยนะครับ หน่วยเขาว่าเป็นนิ้วครับ เป็นนิ้ว เป็นนิ้วนะครับ ที่217นะครับ 2.00 ขอบ 17 ก็คือรัศมี 2 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของยางเนี่ยความกลมของมันเนี่ย2นิ้วครับ สูงรัศมีวงล้อ 17 นิ้วนะครับตอนนี้มันก็มีแต่ละเบอร์ก็มี 185 17 217 2.25 ขอบ 17 2.50 ขอบ 17 2.75 ขอบ 17 3.00 ขอบ 17 นะครับ พอเปิดไปสักประมาณปีกว่าๆนะครับก็จะมียางซีรีส์ที่เรียกว่ายางซีรีส์ยางทับเนี่ยครับ เข้ามาอยู่ที่ มีอิทธิพลอยู่ในเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะครับ บริษัทหลายๆบริษัทที่ทำยางเนี่ยก็ได้ผลิตยางออกมานะครับ ก็ผมก็ได้เทียบรุ่นให้ดูว่า อย่างเบอร์ 2.00 ขอบ 17จากเบอร์ 181 185 นะครับขอบ 17 จะเท่ากับเบอร์ 45/90 2.00 ขอบ 17 จะเท่ากับเบอร์ 50/100 50/90 50/80 2.25 ขอบ 17 จะเท่ากับเบอร์ 60/100 ขอบ 17 60/90 ขอบ 17 60/80 ขอบ 17 250 17 นะครับ เท่ากับเบอร์อะไรบ้าง 70/100 ขอบ 17 70/90 ขอบ 17 70/80 ขอบ 17 2.75 ขอบ 17 จะเท่ากับเบอร์ 80/90 ขอบ 17 80 80 17 3.00 ขอบ 17 จะเท่ากับเบอร์ 90 90 17 90 80 17 คราวนี้มันจะเท่ากันยังไงนะครับ แล้วก็เบอร์เป็นยังไง บางคนก็ไม่ทราบเลยนะครับ บางคนขายยางเบอร์ทับเนี่ย ยังไม่รู้เลยครับว่า ไอ้ทับนี่มันคืออะไร หน่วยที่สองหน่วยแรกคืออะไร บางหน่วยแรกที่อาจจะรู้นะครับ แต่หน่วยที่สองเนี่ยก็คือว่าหน่วยของมันจะเป็นมิล ครับ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับ อย่างเช่นยางเบอร์ตรงเนี่ยนะครับ ผมหยิบเบอร์ 250 2.50 ขอบ 17 ก็คืออันนี้ครับหยิบของ IRC มาให้ดูนิดนึงนะครับ 2.50 ก็คือเนี่ยครับความกลมของมันรัศมีคือ 2.50 นิ้ว มีหน่วยเป็นนิ้วครับ รัศมียาง 17 นิ้วนะครับ แต่พอเรามาเทียบกับยางทับ ผมดึงมาเบอร์ 70/90 ขอบ 17 70นี่ครับมันมีหน่วยเป็นมิลมิลลิเมตร นี่คือหน้ายาง นะครับ ความกว้างของหน้ายางคือ70มิลลิเมตรหน่วยที่2เนี่ยครับที่เป็นหลังจากทับเนี่ยนี่มันคือฟังให้ดีนะครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของความกล้าของหน้ายางเท่ากับส่วนสูงของแก้มยาง คือ90เนี่ยครับหมายความว่า 90% ของ70 90เราเข้าสมการเลยครับ90คูณ70หาร100เท่ากับส่วนสูงของแก้มยางคือตรงนี้ครับ ความสูงมันจะ63มิล ตัดเลยครับ97 63 63มิลลิเมตรแสดงว่าซีรีส์90เนี่ยกว่าส่วนสูงของแก้มยางเนี่ยมันคือ63มิลลิเมตรตรงนี้
Wow.
รัศมี17นิ้ว ครับสุดท้าย แต่ถ้าเป็นซีรีส์80นะครับเรามาดูนิดหนึ่งครับ70ทับ80ขอบ17เราเข้าสมการเหมือนกัน 80% ของ70คือเท่าไหร่ครับ80คูณ70หาร100มันก็จะเท่ากับ56มิล แสดงว่าถ้าเกิดเบอร์นี้นะครับเป็น70ทับ80ขอบ17มันก็จะแก้มเตี้ยลงไปกว่า90ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับยางซีรีส์มันก็จะ90นี่ก็จะสูงกว่า80ก็คือจะเตี้ยกว่าถูกไหมครับ คราวนี้ยางเนี่ย สำหรับพวกนี้ที่เราผมได้กล่าวมาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นยางนอกที่ผมคุยกันเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นยางนอกที่จะใช้กับยางใน ซึ่งผู้ผลิตนะครับก็จะ บอกไว้เลย ที่ยางหรือบางบริษัทอาจจะไม่มีบอกนะครับแต่ว่ามันจริงเป็นพิมพ์ตัวเล็กนะครับจริงๆต้องมีพิมพ์บอกที่ผมพูดมา ตรงนี้นะครับคือยางนอกเนี่ย เป็นระบบของรถรุ่นเก่าที่ใช้กับยางในที่เรียกว่า Q-Type หรือว่า TT นะครับแต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับที่ออกมาหลังๆเนี่ยครับจะเป็นล้อแม็กซ์ ซึ่งจะเป็นลักษณะว่า Tubeless จะมีอักษรย่อว่า TL มันจะมีบนยางเลยนะครับ TT กับ TL บางทุกบริษัทเพราะว่าถ้าหากยางนอกเนี่ยใช้กับยางในจะเป็น TT ยางนอกที่เป็น tubeless จะใช้กับ TL นะครับจะมีกำกับไว้เลยครับตาม ที่สลาก ของยางแต่ละยี่ห้อนะครับ คราวนี้มันก็จะมีของส่วนของ บางยี่ห้อนะครับยางบางยี่ห้อจะมีตีวันเดือนปีผู้ผลิตอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะไม่อธิบายเรื่องนี้เพราะว่าใน Google ของมันมีอยู่ คุณไปเปิดดูได้เลยครับคราวนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่อง วิธีการใช้ยางในครับ ยางในเนี่ยครับมันก็มีเบอร์ของมันบอกไว้หมดเลยครับอย่างเงี้ยครับ 2.00 ขอบ 17 ก็แสดงว่ายางในเนี่ยสามารถใช้กับเบอร์นี้และก็3เบอร์นี้ได้ ให้ลูกค้าใส่มา 50/90 50/90 90/100 ครับเราจะใช้กันได้เลยเบอร์นี้ แต่ถ้า ดูนิดนึงนะครับ อย่างเช่น 2.25 ขอบ17 มันจะเท่ากับเบอร์ 60/90 ขอบ17 60/80 17 ซีรีส์ 80 เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ต่ำสุดของพวกที่ใช้ยางใน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดไปเจอซีรีส์ 80 เนี่ย ยาง 60 80 ขอบ17 จริงๆเราต้องใช้ยางในเบอร์ 225 ใช่ไหมครับเบอร์ 225 17 แต่เบอร์คือเบอร์นี้ แต่ถ้าเกิดเป็นซีรีส์ 80 เนี่ย ยางจะเตี้ย ครับเพราะฉะนั้นเรายังน่าจะลดขนาดตัวที่ใช้ยางในเบอร์ 200 นี่ใส่เข้าไปแทน มันจะใส่ง่ายครับแล้วก็ไม่พับ ครับเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ไว้ด้วยทักษะของการขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ปลีกย่อย สำหรับที่เรียนรู้เนี่ยมันจะเป็นแค่ คร่าวๆก่อน สำหรับยางเบอร์ที่เป็นระบบใหม่ๆนะครับที่มาเป็นยางเรเดียนนะครับที่ ใส่พวก PCX Kick 125 NMAX XMAX Aerox แล้วก็ต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นยางที่ไม่มียางในเนี่ย ส่วนมากแล้วทางบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เขาก็จะมี สัญลักษณ์หรือว่ากำหนดออกมาเลย ครับ ได้หยิบยางตัวอย่างมียางมิชลินมาเส้นหนึ่งจะเห็นไหมครับจะมีอักษรคำว่า TT นี่แหละครับแสดงว่ายางนอกเส้นนี้ใช้กับยางใน เบอร์ 80 90 ขอบ17 นะครับอันนี้ใช้กับยางใน นะครับ แต่ถ้าเป็นยางเรเดียน ดูครับ จะมีอักษรว่า TL นี่คือ tubeless นะครับ เป็นยางที่ใช้ ไม่ต้องใช้ยางในนะครับเป็นเรเดียน ยางมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับมันก็ต้อง สั่งของเข้ามาเราก็ต้องมีความรู้เราเป็นเถ้าแก่อะไหล่นะครับใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้ทำผิดทำถูกบ้างอะไรบ้างนะครับหลายๆยี่ห้อก็นำเสนอราคาเข้ามาแต่เราต้องดูคำหนึ่งด้วยนะครับว่า พื้นที่ของเราเนี่ยความนิยมมันคืออะไร และยางเนี่ยคุณภาพเป็นยังไง ขายแบรนด์นี้อาจจะไม่ work เราก็คงจะต้องเปลี่ยนแบรนด์นะครับเพื่อที่จะ หาอะไรใหม่ๆให้กับลูกค้า เราก็ต้องพยายามหาสิ่งที่ดีครับ มีการค้าอยู่สองอย่างครับอะไหล่มอเตอร์ไซค์ คุณจะขาย เอาแต่ถูกอย่างเดียวหรือคุณจะเอาคุณภาพ เข้าไปสู้ นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเลือกผมบอกคุณไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะฝากไว้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นแค่เบื้องต้นเกี่ยวกับยางนอกยางใน อันดับต่อไปจะเป็นมุงล้อกับซี่ลวดครับ เดี๋ยวเราจะติดตามกัน EP ต่อไปนะครับ ค่อยๆไปครับ ไม่เป็นไรครับ จะเป็นเถ้าแก่ไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆไปเราต้องมีความรู้ประดับไว้นะครับ ก็เป็นอันว่าเดี๋ยวก็อยากให้กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำต่อไปใน EP ข้างหน้านี้ ขอบคุณครับ